ทีนี้ในช่วงของฝนฟ้าคะนองฝนตกน้ำท่วมแบบนี้นะครับ การสื่อสารถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ แม้ว่าช่วงนี้เทค อ่า ตอนนี้เทคโนโลยีมันจะก้าวไกลมากครับ มันมีทั้งเรื่องของ สี่จี ห้าจี นะ โทรศัพท์มือถือ อ่า มีอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ส่งอีเมล ส่งไลน์ ส่งอะไรก็แล้วแต่โทรศัพท์พูดคุยหากัน แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นบางพื้นที่ครับที่ต้องบอกว่าเกิดเรื่องของอุทกภัยเนี่ย การสื่อสารบางทีการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันไม่สามารถสื่อสารได้บางทีสัญญาณโทรศัพท์หายสัญญาณโทรศัพท์ขาดนะครับ เอ่อ ไม่สามารถสื่อสารได้แล้วอย่างนี้จะทำอย่างไร เพราะว่าอาจจะต้องติดต่อขอความช่วยเหลือยังไง จะใช้โซเชียลก็ไม่ได้แล้วเน็ตไม่มีนะครับ รับวิทยุของเราก็ได้นะ จริงๆ ของ เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด หรือว่า เอ เอ็ม ทั้งสี่ภูมิภาคเนี่ยก็สามารถทั่วถึงนะนะครับ แต่ทีนี้ในกรณีที่ว่า เฮ้ย ทำยังไงดี เครื่องมือสื่อสารเราใช้ไม่ได้เนี่ย โทรศัพท์สัญญาณไม่มีนู่นนี่นั่น เรื่องของวิทยุอย่างที่บอกไปถือว่ามีบทบาทสำคัญในการทำงาน แล้วก็ในการสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงวิกฤตแบบนี้มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปคุยกับอีกหนึ่งท่านที่ต้องบอกว่า เอ่อ คร่ำหวอดแล้วก็เรียกได้ว่าเชี่ยวชาญเรื่องของวิทยุกับคุณจักรีหานหานทองคำนะครับผม ขออภัยครับ คุณจักรีหานทองคำนะครับ นายกสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทย วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับเราถึงเรื่องของการสื่อสารในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับ สวัสดีครับคุณจักรีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอบคุณนะครับ คุณจักรีมาร่วมพูดคุยกับรายการของเรานะครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับผม คุณจักรีครับ ในสถานการณ์ภัยพิบัติแบบนี้ครับ ทั้งเรื่องของน้ำท่วมนะครับ อาจจะเป็นดินถล่มบ้าง หรือว่าแผ่นดินไหวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เราพบเจอกันอยู่ณตอนนี้อย่างเรื่องของอุทกภัยเนี่ย ทางสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยมีการ อ่า เตรียมความพร้อมหรือว่ามีการรับมือ อ่า ในส่วนของข้อแนะนำในการสื่อสารในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับขอบพระคุณครับสำหรับคำถาม
ครับ
อันดับแรกเลยผมขอเท้าความนิดนึงนะครับสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยเป็นกลุ่มคนนะฮะที่มีความสนใจในการติดต่อสื่อสารโดยใช้คลื่นนะฮะ
ครับ ครับ
เน้นว่าคลื่นความถี่วิทยุดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีความชำนาญนะฮะเป็นพิเศษในการใช้วิทยุในการใช้คลื่นความถี่ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานกสทช
ครับ
นะครับที่ผ่านมาเองเนี่ยเราก็จะได้มีการพัฒนา ความรู้ความสามารถทักษะของเราเองรวมทั้งอุปกรณ์สถานีวิทยุ ต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะเป็นของของส่วนตัวนะครับ เรามีสมาชิกเนี่ยอยู่ทั่วประเทศปัจจุบันนี้มีจำนวนนักวิทยุสมัครเล่นทั่วประเทศอยู่ประมาณบวกลบนะครับอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งแสน คนทั่วประเทศ
ครับ
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการทำงานของเราเนี่ยเราจะมีการเป็นลักษณะเหมือนโครงข่ายเหมือน network นะฮะเราจะมีอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยทุกจังหวัดทุกอำเภอ นะครับ จุดแข็งอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในพื้นที่
ครับ
เพราะว่าเรามีนักวิทยุสมัครเล่นอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วย้ำนะอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วดังนั้น
ครับ
การการประสานงานการให้ข้อมูลเนี่ยก็จะมีความรวดเร็วนะครับข้อสองก็จะมีความถูกต้องเพราะว่าเราสามารถยืนยันตัวผู้ส่งข้อมูลได้
อืม
จากที่เราทราบอยู่แล้วว่า ประเทศไทยเนี่ยก็จะประสบปัญหาเรื่องของ อุทกภัยเป็นหลักนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อมีน้ำมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาอันดับแรกเลยนะฮะหลังจากน้ำท่วมเนี่ยก็คือเรื่องไฟฟ้านะครับไฟฟ้าก็จะหายไปนะฮะด้วยเหตุผลทางเทคนิคบางประการอาจจะเป็นเรื่องของไม่สามารถใช้ได้หรือเรื่องเรื่องของเหตุผลด้านความปลอดภัยนะฮะเราก็ต้องตัดไฟ
ครับ
เมื่อไฟฟ้าใช้ไม่ได้สิ่งที่ตามมาเราก็จะเห็นเลยว่าโทรศัพท์มือถือนะอุปกรณ์สื่อสารพื้นฐานที่เรามีเนี่ย ก็จะใช้ไม่ได้ตามไปด้วย
อืม ครับ
นะครับซึ่งความคุ้นเคยจากที่เราเคยใช้เนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นใช้ทางด้านแอปต่างๆก็ดีหรือว่าการใช้โทรศัพท์โทรหากันก็ดีเนี่ย
ครับ
แน่นอนมันก็ต้องผ่านระบบ cell site และผ่านระบบ network นะฮะเมื่อมันใช้ไม่ได้โทรศัพท์ก็ ก็ค่อนข้างจะไม่มีประโยชน์
ครับ
นะฮะจากที่เราได้เห็นมาแล้วในในหลายๆปียกตัวอย่างเช่นปีห้าสี่ที่น้ำท่วมใหญ่เนี่ย
อา
เมื่อใช้ไม่ได้ปั๊บเนี่ยคำถามก็คือว่า เรา จะรู้ได้อย่างไรนะฮะว่า
ครับ
ในพื้นที่นั้นหรือว่า ใครต้องการความช่วยเหลืออย่างไรที่ไหนนะครับ
ครับ
ผู้บัญชาการเหตุการณ์เองหน่วยงานของภาครัฐเองก็ไม่สามารถที่จะ ได้ข้อมูล ที่รวดเร็วและถูกต้องได้นะครับ ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละที่เป็นเป็นประเด็นสำคัญในหน้าที่ของ พวกเรานักวิทยุสื่อสารซึ่งมีความชำนาญเรื่องของการใช้วิทยุอยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ในระยะสั้นระยะ กลางแล้วก็ในระยะไกลระดับประเทศและทวีปเนี่ยก็เข้ามาเติมเต็มมาช่วยเหลือ
ครับ
สนับสนุนการทำงานของภาครัฐนะครับ ในจากจากที่ผ่านมาเองเนี่ยเราก็ได้มีประสบการณ์และได้มีการทำงานร่วมรวมทั้งในการฝึกซ้อมแผนต่างๆกับหน่วยงาน ภาครัฐต่างๆยกตัวอย่างเช่นทางกรมปภก็ดีนะฮะหรือว่าทาง
อืม ครับ
ทางกสทช
ครับ
เองก็ดีนะครับ ในกรณีนี้นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดจนถึงวันที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ทางทางสมาคมเองก็ได้รับ หนังสือนะครับขอความร่วมมือจากสำนักงานกสทชนะครับให้ให้เตรียมความพร้อมนะครับให้เตรียมความพร้อม
อืม
เนื่องจากว่าทางสำนักงานกสทชเองก็ เป็นหน่วยงานที่กำกับนะฮะแล้วก็
ครับ
ออกใบอนุญาตให้กับนักวิทยุสมัครเล่น ทุกท่านนะครับ ก็จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ขอความร่วมมือให้เราเนี่ยนักวิทยุสมัครเล่นทั่วประเทศนะครับ ช่วยกัน เตรียมความพร้อมนะครับนำอุปกรณ์สื่อสารนะฮะแล้วก็ทักษะที่ตัวเองได้ได้ฝึกฝนกันมาเนี่ยและความรู้ต่างๆเนี่ยนะฮะเตรียมความพร้อม ในกรณีถ้าเราเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเช่น การติดต่อสื่อสารไม่สามารถทำได้เนี่ยนะ
ครับ
การสถาปนาการสื่อสารนะในสถานการณ์นั้นๆเนี่ยในพื้นที่นั้นๆก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีเราก็สามารถยกตัวอย่างเช่นติดต่อจาก
อืม
พื้นที่กรุงเทพมหานครเองเนี่ยไปติดต่อถึงถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นพื้นที่การติดต่อระยะกลางผมเรียกว่าระยะกลาง
ครับ อา ครับ
ในการติดต่อขั้นต่อไปก็คือการรับข้อมูลและส่งข้อมูลเนี่ยในพื้นที่ระยะใกล้คือในตัวของจังหวัดอุบลราชธานีเอง
ครับ
ไปส่วนอำเภอต่างๆยกตัวอย่างเช่นอำเภอ วารินชำราบนะครับแล้วก็ในตำบลต่างๆแล้วก็จะสามารถรวบรวมข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลจริงและข้อมูล
อา ครับ
real time นะครับผ่าน
อืม
การช่องทางการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุเนี่ยนะฮะ
ครับ
เข้ามาที่ส่วนกลาง ผู้ผู้บริหารหรือผู้บัญชาการเหตุการณ์เองเนี่ย <coughs> ก็สามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาประเมินสถานการณ์นะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับในการดำเนินการใดๆหรือให้ความช่วยเหลือใดๆได้อย่างถูกต้องและทันท่วงทีนะครับนี่คือนี่คือภาพ
อืม
คร่าวๆในการทำงานของนักวิทยุสมัครเล่น ส่วนการประสานงานของนักวิทยุสมัครเล่นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วเนี่ยเรามีทุกจังหวัดนะครับเราก็มีการประสานงานเป็นลักษณะของเครือข่าย
ครับ
ในศูนย์กลางสุดศูนย์กลางเองเนี่ยทางสำนักงานกสทชเองก็มีศูนย์วิทยุซึ่งเราเรียกกันว่าศูนย์สายลมนะฮะเป็นศูนย์ติดต่อสื่อสาร
อืม ครับ
ทั้งในสถานการณ์ปกติและสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกย่านความถี่นะครับเราก็จะประสานงานกับศูนย์สายลม
ครับ
ของสำนักงานกสทชเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นศูนย์กลางในการรับและส่งข่าวสารให้กับนักวิทยุสมัครเล่นทั่วประเทศไทย
ครับ
นะครับอันนี้คือภาพรวมในส่วนของ การให้ความช่วยเหลือสนับสนุนการทำงานของภาครัฐนะครับในในระดับ
อืม
ประเทศซึ่งแน่นอนเราก็มีการทำงานระดับภูมิภาคด้วยนะครับทางสมาคมเองก็เป็นสมาชิกของสหภาพวิทยุคมนาคมระหว่างประเทศนะครับก็จะรับส่งข่าวสารยกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อพายุเกิดขึ้นพายุโนรูเกิดขึ้นที่
ครับ อืม ครับ
เริ่มต้นจากฟิลิปปินส์นะเราก็จะมีสมาคมเหมือนกับที่ในประเทศไทยอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์เราก็จะส่งข่าวสารกันเราก็จะรับรับข่าวสารซึ่งเป็นข่าวสารทางตรงนะครับผ่านคลื่นวิทยุจากฟิลิปปินส์เข้ามาผ่านเวียดนามเข้ามาจนมาถึงประเทศไทยเราก็จะได้ข้อมูลเราก็นำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ต่อไปให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนี่คือ
อืม อา ครับ อืม อืม
นี่คือภาพทั้งหมด
ครับ
คร่าวๆของ วิทยุสมัครเล่นไทยนะครับ
อืมนี่คือไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นเรายังสามารถเรียกได้ว่าติดต่อทางข้ามประเทศได้ด้วยนะครับผ่านทางคลื่นความถี่เรื่องของการสื่อสารทางวิทยุนะครับทีนี้พออย่างที่อย่างที่คุณจักรีได้บอกไปว่าโอ้โหมันสามารถที่จะสื่อสารในภาวะวิกฤตแบบนี้จริงๆอยากจะให้เน้นย้ำความสำคัญสักนิดนึงครับเนื่องจากว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าโอ้ปัจจุบันนี้วิทยุมันไม่สามารถที่จะใช้สื่อสารได้แล้วหรือบางคนอาจจะมองข้ามในเรื่องตรงนี้ไปนะครับคุณจักรีครับ
ครับก็ อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็คุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆแน่นอนครับมันสะดวกแล้วก็มันมันมันเข้าถึงในทุกอย่างในข้อมูลแต่ก็อย่าลืมนะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้แม้แต่โทรศัพท์
อืม ครับ อา
หรือว่า สี่จี ห้าจี เนี่ยมันก็คือคลื่นความถี่ซึ่งถูกประยุกต์มาใช้ให้มันง่ายขึ้น
อืม ครับ
แต่เมื่อเราเข้ามาดู fundamental หรือว่าพื้นฐานของของคลื่นของวิทยุมันก็คือระบบวิทยุที่เราเห็นอาจจะเริ่มตั้งแต่เล็กสุดก็คือที่เราเรียกว่า
ครับ
handheld ก็คือเรามือถือเนี่ยแหละฮะวิทยุมือถือแล้วเราเรียกกันง่ายๆกันว่าวอเนี่ยแหละ
อา ครับ ครับ
จนไปถึงขนาดใหญ่ซึ่งซึ่งไม่สามารถยกคนเดียวได้นะฮะหนักกว่าสิบโล
ครับ อืม
ก็แล้วแต่ความถี่แล้วแต่ย่านความถี่แล้วแต่วัตถุประสงค์ในการใช้งาน
ครับ
อยากให้ น้องๆอยากให้นักศึกษาหลายคนให้ความสำคัญนะฮะแล้วก็ประชาชนทั่วไปมองว่ามันไม่ใช่แค่วิทยุในการแค่พูดคุยเท่านั้นแต่ในกรณีที่
ครับ อืม
อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ไม่ได้ตรงนี้จะกลับมา รองรับได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็จะสามารถเติมเต็มในส่วนที่ อุปกรณ์เทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆที่มีความซับซ้อนเนี่ยบางครั้งมันก็ก็มีข้อจำกัดในการใช้งานในในแน่นอนในสภาวะปกตินะคงไม่มีอะไรแต่ว่าเรากำลังพูดถึงในสภาวะที่เกิด
อืม ครับ
กรณีฉุกเฉินหรือภัยพิบัติขึ้นเนี่ย
ครับ
โครงสร้างพื้นฐานส่วนใหญ่จะมีปัญหาดังนั้นตรงนี้อาจจะอาจจะเป็น ช่องทาง คู่ขนานหรือเป็นช่องทางสำรองในการติดต่อสื่อสารได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายแน่นอนก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม ครับ
เรื่องของเพราะเราไม่มี airtime นะอาจจะมีเรื่องของความรู้ที่จะต้องมีการอบรมมีการได้รับใบอนุญาตให้ถูกต้องนะครับ
อา ครับ ครับ
แล้วก็มีการเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งในการที่จะแบ่งปันข้อมูลกันเราก็จะรับข้อมูลมาไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ
ครับ
รู้ความเคลื่อนไหว ดังนั้นเราก็ขอยืนยันได้เลยว่า นักวิทยุสมัครเล่น เราไทยทุกคนนี้นะครับมีความพร้อมและก็มีความยินดีที่จะสนับสนุน
ครับ อืม
หน่วยงานราชการนะครับในการเป็นข่าย คู่ขนานหรือข่ายสำรองสื่อสารในสภาวะฉุกเฉินนะครับทุกกรณีเพราะเรามี
ครับ อืม
จำนวนนักวิทยุสมัครเล่นของเราเนี่ย
ครับ
ทั่วทุก จังหวัดทั่วทุกเขตตั้งแต่เหนือสุดใต้สุดนะครับอยู่ทุกที่และนักวิทยุสมัครเล่นเองผมก็เชื่อว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
นอกจากจะเป็นผู้ที่สนับสนุนแล้วหลายท่านก็จะเป็นผู้ประสบภัยด้วยตัวเองด้วย
อา ครับ
นะฮะเป็นผู้ประสบภัยด้วยก็จะมีสถานีของเพื่อนๆพวกเราเนี่ยที่ยัง
อืม ครับ
อยู่ ได้รับผลกระทบหรือแม้แต่จมน้ำอยู่นะครับก็
ครับ อืม
ก็จะได้ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่รวดเร็วและข้อมูลที่จริงนะครับ
ครับ อืม อืม
เข้ามาที่ส่วนกลางได้
อืมได้ครับ
นะครับนี่คือ
อืม
ข้อมูลทั้งหมดครับ
อา ได้ครับผม ในฐานะที่คุณจักรีก็ อ่า เรียกได้ว่ามีประสบการณ์ในการทำงานในส่วนตรงนี้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อยากจะให้ทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งครับ สำหรับผู้ที่อาจจะกำลังเผชิญเหตุอุทกภัยอยู่ในขณะนี้ เขาจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสื่อสารในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับ
ครับเรื่องเรื่องสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะฮะโดยโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือผู้ประสบภัยเนี่ยวันนี้ผมเห็นความสำคัญของผมเชื่อว่าหลายๆท่านเห็นความสำคัญของวิทยุแล้วล่ะ
ครับ ครับ
เราอาจจะคุ้นเคยของการได้ได้ใช้ข้อมูลนะฮะจากโทรศัพท์ก็ดีจากแอปพลิเคชันต่างๆก็ดี
อืม ครับ ครับ
ซึ่ง ปัจจุบันข้อมูลในโทรศัพท์เองเนี่ยบางทีมันก็เยอะมากจนเราไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงหรือว่าอันไหนมันมันอัปเดตหรือไม่อัปเดตใช่ไหมก็เกิดเกิดความสับสนขึ้นในสถานการณ์ที่บางทีเรา
อา อา
หน้าเรียกว่าหน้าสิ่วหน้าขวานเมื่อข้อมูลมันเยอะก็ไม่สามารถตัดสินใจได้
ครับ อืม
อยากให้ทุกท่านเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องวิทยุนะครับโดยวิธีการง่ายที่สุดก็คือว่าหาวิทยุ เอ เอ็ม
อืม
นะครับซึ่งซึ่งมีราคาถูกมากนะครับแล้วก็เปิดในช่องความถี่นี้ยกตัวอย่างเช่นความถี่
ครับ อืม
หนึ่งจุดสี่หกเจ็ด เมกะเฮิรตซ์
อา ครับ
นะครับของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย
ครับ
ก็ ก็ก็ต้องฟังนะครับเมื่อเวลามีมีเหตุการณ์หรือในกรณีอย่างเงี้ยน้ำท่วมเนี่ย
อืม ครับ
คุณใส่ใส่แบตเตอรี่ใส่ถ่านใส่ถ่านไฟฉายขนาดเล็ก
อา
นิดหน่อยเนี่ย แล้วเราก็แค่ฟังนะครับการเตรียมความพร้อมการเตือนภัยการแจ้งที่ให้หลบภัยสถานที่หลบภัยสถานที่ที่จะ ได้ขอรับความช่วยเหลือหรือว่าจุดที่จะเข้าไปรวมพลเนี่ย ก็ฟังข่าวสารของทางทางราชการ
ครับ
นะครับก็จะจะทราบดังนั้น ขอยืนยันนะครับว่า แม้แต่ในต่างประเทศเองเขาเขาก็จะใช้คลื่นความถี่นะครับวิทยุเนี่ยแหละ
อืม ครับ อืม
ในการบอกเรื่องของ สภาวะอากาศหรือว่าการเตือนภัยนะครับอยากให้เราหันไปมองกลับไปสู่พื้นฐานเลยนะครับซึ่งมันไม่มีราคาถูกมากนะฮะแล้วก็ไม่ไม่เป็นค่าใช้จ่ายมากเลยในการที่จะมีวิทยุ
ครับ
เอ เอ็ม สักเครื่องหนึ่งเพราะว่าการครอบคลุมพื้นที่เนี่ยจะครอบคลุมได้ไกลมากนะครับไกลมากเราก็จะสามารถรับฟังข่าวสารซึ่งอันนี้ผมเน้นนะเป็นข่าวสารที่อัปเดตแล้วก็ถูกต้องนะฮะ
อืม ครับ อืม
เป็นข่าวสารที่รวดเร็วถูกต้องจากทางราชการได้ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเองผู้ที่ประสบภัยเองเนี่ยก็จะรู้ว่าตอนนี้มีความช่วยเหลือกำลังจะมา
ครับ อา
ที่ไหนอย่างไร
อืม
โดยอะไรเมื่อไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ทำให้ผู้ที่อยู่เนี่ย มีความหวัง
อืม
นะฮะนะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นนี่คือความสำคัญของวิทยุแม้แต่การวิทยุที่เป็นเราเรียกว่าการกระจายเสียงหรือบอร์ดคาสต์ก็ตามนะฮะซึ่งยังเป็นความจำเป็นและประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงได้ครับ
ครับ ครับ อืม อา นะครับผม นี่ก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในภาวะวิกฤตเช่นนี้นั่นเองนะครับ จริงๆมีอีกหลายคำถามที่ผมอยากจะถามคุณจักรีมาก แต่เนื่องด้วยเวลาของเราอาจจะเล็กน้อยสักนิดนึงในวันนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกนะครับ คุณจักรีครับ
ด้วยความยินดีครับ
ได้ครับผม ขอบพระคุณนะครับ คุณจักรีหาญทองคำนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
นายกสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ